New abuse to being used.
การแข่งขันฟุตซอล WAT Bangnomko Cup ครั้งที่ 2 รูปประชาชนทั่วไปครับ เป็นการพบกันระหว่างคณะดีมาของ THE PEACOCK ครับพบกับคณะดีมาของผู้ใหญ่เอ็ม
Remember yesterday, if you got something to say, speak your mind before you break.
ตา ด้าน THE PEACOCK ครับอยู่ในเสื้อสีฟ้าครับกางเกงผ้าถุงเท้าสีน้ำเงินครับ ส่วนทางด้านทีมงานของ ผู้ใหญ่เอ็ม เอ็กตูมตามครับก็อยู่เสื้อสีเขียวครับกางเกงดำถุงเท้าดำครับคู่นี้ครับ
เยาวชน
ยกราชพฤกษ์เลย ราชพฤกษ์นะ
ก็ต้องบอกว่า THE PEACOCK นะเป็นน้องๆเยาวชนนนทบุรีนะก็ต้องบอกว่า ของแท้แน่นอนนะแน่นอนชุดนี้นะผมบอกเลยวิ่งทั้งคืน
นี่ฮะไอเด็กสายแว้นจากนนทบุรี
ต้องมาเจอกันทางของผู้ใหญ่เอ็มเอ็กตูมตามนะ อันนี้เจ้าบ้าน
เหมือนเจ้าบ้านนะ
เหมือนเจ้าบ้านนะสถานของ ผู้ใหญ่เอ็มเอ็กตูมตามนะครับจากอยุธยาบ้านเราเองนะส่วนทางฝั่งของ THE PEACOK ก็มาจากนี้ครับบนนทบุรีครับพี่น้องครับ
นี่ของดีจากเมืองนนท์นะ บอราชพฤกษ์ครับ มาแน่นเนี่ยเกิน นะตั้มไหม มาก็แน่นเลย
ถามว่าไงพีคอกคุณพากได้ไหม
ไม่ยอมลงเนี่ย
พากได้ไหม ได้นะโอเครู้เรื่องตามนั้นแหละ พากได้ก็โอเคนะไม่จำเป็นต้องหลบใคร
ไม่ต้องหลบนะครับ ช่วงนี้ไม่ต้องหลบครับช่วงนี้
เวลาหลบพากยากมากเลยนะโฆษกก็จะเป็นปัญหานิดหน่อยนะบางทีพากก็ต้องพากชื่อแฝง
ใช่
มันอาจจะลำบากนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดได้เต็มที่เดี๋ยวจัดให้
ช่วงนี้พากได้เต็มที่แล้ว พลอยไพลินเนี่ยพลอยไพลิน พลอยไพลินเนี่ยพลอยไพลินน่ะ พลอยไพลินน่ะ ถ้าไม่พลอยไพลินก็อะไรวะฟินเลิฟอ่ะ ถ้าไม่พลอยไพลินก็ฟินเลิฟ
เดี๋ยว มีคู่เนี่ยเขาให้ภาคแปด มีคน
อ่า
อ๋อโอเคครับได้
ได้
ช่วยไกด์
เอามวยกันนะที่พวก
มันจะไม่ให้ออกนะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวเรา
ไปกันต่อตอนนี้ครับเริ่มเกมกันมาครับในช่วงเวลาแรกครับเอาแล้วเว้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าอยุธยาครับจะเข้าไปตีนนทบุรีให้แตกหรือว่าจะเป็นทางด้านของนนทบุรีจะตีอยุธยาให้แตกคาบ้านเดี๋ยวมาดูกันเว้ยพยายามมาแล้วแทงมาตอนนี้ก็โอ้โหแรงเหลือเกินครับไปผ่านผู้สับตู้พยายามกับมาทางซ้ายเลยครับตอนนี้จับบอลได้มาที่ตีให้มาซ้ายอันนี้ครับได้บอลมีโอกาสแตกครับมาที่เฟิร์สฟอร์มูล่านี่ครับเฟิร์สฟอร์มูล่าครับผู้เล่นจากรอบ final ของพระภักดีครับขยับมาทางขวามาที่ไปบริชรโอ้โห
ขอโทษขออภัยกันไป
ระวังด้วยเว้ยไปเว้ยมึงเคยเจ็บมาแล้วครับนะและจังหวะ50-50เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงให้ไวนะ
นี่มาไม่ธรรมดานะพี่คอกผมบอกได้เลยฮะ
นี่จะไปบรินทร์เนี่ยผู้เล่นจากมอปทุมธานีนะสามารถไปเดี๋ยวมาดูครับเรื่องนี้ครับสายฟอร์มูล่าสำหรับทางด้านของฟอร์มูล่าวันครับตัวนี้ที่จันทรง ขยับมาที่ลูกพิกิจอนี้กันแล้วยิงด้วยซ้ายติดบล็อกแล้วแปะติดบล็อกที่แล้วฟอร์มูล่าจากนั้นแล้วก็
อาชอง
โอ้โหนี่ครับมาเหลือเชื่อครับ10 ล้อตีลังกาครับเหลือจะเชื่อในวันนี้
ของ JK Shop เขาจะมาแจก
อ๋อนี่ครับทางด้าน JK Shop นะฮะมีนมเปรี้ยวดัชมิลมาแจกนะฮะทางเข้าไปห้องน้ำนะฮะนู่นเลยครับฝั่งซุ้มไปเข้าห้องน้ำครับไปรับได้เลยครับสำหรับผู้ชมนะฮะไปรับของแจกได้เลยครับมีขนมมีนมเปรี้ยวนะฮะสำหรับผู้ชมนะครับนักกีฬาก็ไปได้ครับแจกครับ ท่านละ1แพ็คไปได้เลยครับไปได้เลย นะครับ ครับเก็บบอลมาตรงนี้หัวหน้าทีมงานของผู้ใหญ่เอ็มไหลมาตรงนี้ทางด้านบาสไหลมาก็หลุดออกหลังไป
ใช่ครับพี่
อยู่ที่ทางด้านสติหัวหน้าทีมงานของ เดอะพีคอกแทงมาตรงนี้ให้ทางด้านลูกนี้โดนดักมาได้ครับลูกดักพักใครลูกนี้เป็นลูกคิกอีกหัวหน้าทีมงานของเดอะพีคอกครับ ไหลมาจากวันนี้ก็หลุดออกไปครับลูกนี้ได้เป็นลูกส่งเลยลูกซับตู้ของด้านทีมงานของ ผู้ใหญ่เอ็มครับเอ็กตูตาม
เอาครับมาที่ผู้สาตูตอนนี้ครับผู้ใหญ่แล้วก็ชนะ โอกาสแรกของเจ้าบ้านนะเวลานี้ครับบอลได้ลุ้นได้เสียวทันทีแต่ว่ายังไม่เป็นประตูเอาตอนนี้ครับมาที่ทางฝั่งของเดอะพีคอกครับผู้สาตูครับได้เล่นขึ้นมา
เรามาจากวันนี้ก็ได้ที่มากับเดอะพีคอกครับพาบอลขึ้นไปตีบอลมาจากทางราชตีก็ได้ที่มาของเดอะพีคอกและไหลมาจากวันนี้การจะไปวันนี้ไม่ได้ครับหลุดออกข้างสนามไปเสียก่อนครับลูกนี้ครับ
เอาแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสดบทเก่าเนี่ยหรือว่าเก่าจะบทสดเอาไปได้นะครับในเกมนี้ครับต้องบอกว่านี่ครับอายุรุ่นราวเนี่ยไม่ได้คราวเดียวกันเท่าไหร่นะครับสำหรับทั้งสองทีมพยายามกับมารับพิเตะแล้วนี่ก็จะไปบริพรเสียบอลมาที่เฟิร์สโมบูล่าแล้วก็ผู้สิทธิ์ว่าได้เป็นลูกที่กินแล้วนี่ก็สัตนาของ ผู้ใหญ่เอ็มเอตุกตามกันเลยครับเป็นลูกที่กินทันที
เป็นลูกคิกเข้ามาของทีมงานของผู้ใหญ่เอ็มแล้วก็ยกมาจากนี้นะครับสาวผู้ใหญ่เพชรไบครับหลุดออกข้างสนามไปแต่ลูกคิกอินของทีมงานของเดอะพีคอกครับ
เอาครับมาที่กลางพลังพลรุ่นนี้ครับกลับมาที่ตีมัตพงศ์เจ้าตีจับแล้วแทงขวาฟอร์มูล่าบาด โดนตัดทิ้งตรงนี้ก็แล้วออกเป็นลูกคอนเนอร์ทันทีสำหรับทางด้านของเดอะพีคอก
เดอะพีคอกครับได้เป็นลูกคอนเนอร์โดยทางด้านเฟิร์สฟอร์มูล่า ทางด้านเฟิร์สฟอร์มูล่ารายบาจังหวะนี้ยังไงครับแล้วก็ยกมาสาวสองทางด้านจะไปปริธรลูกนี้ยังไงยังขึ้นไปโอ้โหว้าวโชว์ไปหนึ่งทีครับ
โอ้โหนี่ครับมาไปบอกว่าโชว์ว่าไปทีนึงก่อนแล้วเดี๋ยวของจริงจะกลับมาดูครับปริธรให้มาไม่ผ่านที่นะปริธรแล้วก็เคลียร์โอ้โหลูกนี้ก็มา ดาวยิงสูงสุดของวันนี้ครับเบอร์โมบูล่าก็เคลียร์ลูกนี้ครับมาออกนอกวัดไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้ไกลเหลือเกิน
โดนครับไปต้นตะเคียนเลยอะ เอาแล้วเหรียญเดินต่อไปก็ได้ที่มาของผู้ใหญ่เอฟสายจังหวะนี้ก็หลุดออกหลังไป
เอาเลยครับกลับมาที่ผู้รักษาประตูทางด้านของเดอะพีคอกกันตอนนี้ครับมาผู้เล่นตัวจริงตอนนี้ยังไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับกลับมาที่กลางพลังพลจากกลางคืนมากลางไกลมาที่ฟอร์มูล่าไปแล้วฟอร์มูล่า
โอ้นี่ครับไอเด็กสายแว้น
นี่ครับของแท้ครับชุดนี้ก็วิ่งไปมีหมดก็4 ทุ่มยังไหว
นี่ครับแม่งวิ่งตั้งแต่วัดบางโพยันอยุธยา
โอ้นี่ล่าสุดนี่นนทบุรีนี่ก็วิ่งมาถึงอยุธยาสนามแข่งรถไม่ต้องใช้โอ้โหชุดนี้โคตรฟิต
ครับเกมเดินไปวันนี้ทีมงานของผู้ใหญ่เอ็มครับเอ็กซ์ตูมตามไหลมาจากวันนี้ก็หลุดออกหลังไปออกข้างไปแล้วลูกคิกและทีมงานของเดอะพีคอก
เอาครับมาที่เจ้ากั๊กพลังพล โอ้แล้วให้มาตรงนี้ก็ ยังไม่ได้ครับตอนนี้ครับกลับมา เอาสัญญาณระยะกันยืน5 หลากันตอนนี้ครับกลับมาละไหล ลูกสุดแทงมาแล้วก็ปาเท้าสองไม่ได้แล้วตีเซฟเอาแล้วเว้ยตอนนี้กลับมาที่ผู้ใหญ่เอ็มขยับแล้วแทงมาตอนนี้แรงเหลือเกินตอนนี้ก็ระบอลออกหลังไป
ครับเกมเดินตะวันอยู่ที่ทางด้านผู้สับตูด้านทีมงานของเดอะพีคอก ยังคงสมานเกอร์เสมอกันอยู่ครับคู่นี้ที่0-0ครับต่อบอลมาจากคนนี้ให้ดาราจักรพลังพลบอลทีมงานของเดอะพีคอกตีบอลให้ธนจตีนะครับธนจตีไหลมาทางด้านธนจะไปธนจะไปไหลมาให้ธนจตีตีแทงมาให้ธนกักกักพลิกบิดพลิกซ้ายพลิกขวาซ้ายขวาแล้วก็หลุดออกหลังไป
เอาตอนนี้ครับโอกาสจบนี่ยังมีไม่มากนะจังหวะจบยังไม่คมเท่าไหร่นะแต่นะของเดอะพีคอกขยับมาที่ผู้ใหญ่เอ็มบิดมาเจอ จะไปเหยียบสวยเลยนี้ก็แทงมาจะตีให้มาที่เฟิร์สฟอร์มูล่ายกคืนกลับมาไปที่กลางพลังพลเอาแล้วเว้ยกลางพลังพลขยับแล้วปัดปัดโค้งๆมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วนี้กระบอลออกหลังเป็นบอลเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตู
เริ่มเล่นมาโดยที่ทางด้านเจ้าไบครับเล่นมาให้ทางด้านเอสของด้านทีมงานของผู้ใหญ่เอ็มครับเอ็กซ์ตูมตามแล้วด้านเจ้าเอสไหลมาทางนี้จะแรงบอลมาโดนหนักไม่ได้ลึกไปถึงด้านผู้รักษาประตูอย่างด้านเจ้าไบของด้านทีมงานของผู้ใหญ่เอ็มแล้วก็เปิดวัดยาวมาทางนี้ยังติดทางด้านเจ้าไบบาริทอนและตกมาทางนี้ระวังด้วยระวังด้วยน้องชายเอาเก็บมาจังหวะนี้ของด้านทีมงานของ THE PEACOCK ครับ
เอาแล้วตอนนี้ครับแม่ขยับเข้ามาที่กลางพลังพลแล้วนี้ก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นมาก่อน ลงมาใหม่แล้วขยับมาได้สวยตอนนี้ครับได้บอลอยู่ทางด้านขวาแล้วก็ฟอร์มูล่าไหลใช้ขวาไม่ได้ตอนนี้ก็ติดบล็อกติดเซฟแล้วจับไปหนึ่งทีตอนนี้ก็ยังไงยึกยักฟอร์มูล่าปาดออกขวาได้อยู่ที่นตีแทงเข้ามาทางซ้ายขยับมาที่ไปปฏิพรอยู่ที่นตีมัตพงศ์ลูกนี้ก็เตะทิ้งกลับมาแล้วนี้กระบอลออกข้างไป
เป็นลูกคิกกินมาทางด้านเจ้าเฟิร์สฟอร์มูล่าก็ได้ทีมงานของ THE PEACOCK เดินแล้วก็THE PEACOCK เล่นมาจังหวะนี้เฟิร์สฟอร์มูล่าเฟิร์สฟอร์มูล่าเฟิร์สฟอร์มูล่าตีมาทางขวาบอลเดินเข้าไปทางทีมงานของ THE PEACOK มาทางเฟิร์สฟอร์มูล่าใส่มาตรงนี้สไปปริธรอาจจะเฟิร์สโดนเคลียร์ทิ้งหลุดออกข้างสนามไป
เอาละตอนนี้ครับผู้เล่นที่ส่งออกมาใหม่ทางด้านของ THE PEACOK ครับหมายเลข66ก็จะเหลือแมนคามินหรือว่าจะผู้เล่นหมายเลข22ก็จะดูติดสัปดาห์ก็ตอนนี้ก็จะมาดูกันแล้วแมนคามินซ้ายโอ้โหตรงนี้ก็ไม่ดีนะคาราบอลออกหลังไปเป็นบอลเล่นจากผู้รักษาประตูจาก
เริ่มเล่นจากผู้สับตูด้านทีมงานของผู้ใหญ่เอ็มเอ็กซ์ตูมตา
เอาแล้วตอนนี้ครับปิดมาแล้วไม่ผ่านฟอร์มูล่าให้มาที่ผู้รักษาประตูตัวนี้ครับแล้วก็ไหลเล่นสั้นๆมาที่ทางด้านขวาเอาแล้วขยับคืนกลับมาแล้วนี้ครับที่เฟิร์สฟอร์มูล่าเอาแล้วเว้ยตอนนี้เจ้าเฟิร์สได้บอลพยายามจะพาบอลไปเองสายแหวนอยู่แล้วนี่ก็ฟอร์มูล่าแต่เข้ากลางเกี่ยวมาฟอร์มูล่า go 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 นี่ครับมายิงขึ้นไปก่อนครับจากอดีตผู้เล่นราชบุรีครับอิทธิเดชจันทร์
เต็มแล้ว
ยิงขึ้นไปก่อนที่สกอร์1-0ครับมาดูแล้วของแล้วก็ทันที
ดาวลอยเนี่ยลูกนายกคนเขาโดนตัดออก เขาอยาก
THE PEACOK เหรอ
ลูกศิษย์เราไง อันนี้บัตรก็ดูอะไรจะมาดูอะไร
อ๋อมัน
ไม่บอกนะ
สมหวังสมหวัง ชอบแนวนี้ อย่ามีอุ่นอ่ะ เจอกับ น้องโอโซน น้องโอโซน
ฟังแต่ผมว่าสมหวังน่าชิงเป็น
มาจังหวะนี้เก็บมาได้อยู่ทางทีมงานของผู้ใหญ่เอ็มดึงไปถึงแล้วประจำตัวทางทีมงานของเดอะพีคอกวางมาจังหวะนี้ยังเก็บบอลไม่ได้ทางทีมงานของผู้ใหญ่เอ็มเอาละครับตามหลังแค่ตุ้งเดียวเอาละไหลมาแล้วใส่ใจ ยังอยู่มาจังหวะนี้ครับทางทีมงานของผู้ใหญ่เอ็กตุ่มตาม
เอาละครับตอนนี้ก็กลับมาเล่นกันต่อครับมาที่เจ้าเหลือแม่คามินแม่คามินย้อนเข้ามาทางหลังนี่มันตีเลยครับให้มาที่แม่คามินไหลมาทางซ้ายเล่นได้ที่จะดูกลับมาเจษฎาย้อนกลับมาตรงนี้ครับมันตีให้มาทางด้านขวาเอาแล้วเว้ยแม่คามิน แม่คามินยิงยักษ์ตอนนี้ก็แล้วแต่เข้ามาได้สวยครับแล้วขยับกลับมาใหม่
ครับเก็บบอลอยู่ที่แมนครับพัฒนาสติของทีมงานของเดอะพีคอกจะตีมาจังหวะนี้โดนดักตัดโต้ได้หรือไม่อะไรชิงมาได้ของทีมงานของพีคอกย้อนขึ้นมาแต่แมนคามินแมนคามินขยับมาจังหวะนี้แล้วตีจะพิจะปิดจะไปจับไปไหลมาจังหวะนี้เก็บบอลได้อยู่ทีมงานของเดินแล้วก็เดินเดินเดินพีคอกและเบิร์นมาแล้วก็แทงเสาสองเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวล
เอาละตอนนี้ครับขึ้นนำไป2-0นะครับจากการยิงของหมายเลข66แล้วนี้ครับแม่ต้นเหลืองในคามิน
เจ้าเหนือแม่คามินครับมาทีมงานของเดอะพีคอกครับ แต่ละพี่ใหญ่เอ็มครับเป็นคุณตามครับเวลาเหลืออีก2 นาทีครับในการแข่งขันในเวลาแรกแล้วก็ตีบอลมาตรงนี้เก็บบอลที่ท่านเจ้าเจกเจกมาท่านเอสเอสยังไงครับเจ้าเอสยังไงยังคืนไม่ได้ซะด้วยแล้วยัดมาตรงนี้ก็หลุดออกข้างสนามไป
เอาแล้วก็กลับมาลุยกันต่อตอนนี้นะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายท้ายสุดของครึ่งเวลาแรกครับตอนนี้สกอร์เป็นทางด้านของตัวดีท้องนำอยู่ที่สกอร์2-0แยกจากการยิงของทางด้านของเจ้าเปิ้ลโมบูล่าแล้วก็ทางด้านของเจ้าเหนือแมนคามิน ตอนนี้ขึ้นนำห่าง2ลูกนี่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควร
แล้วลูกคิกกินมาทีมงานของทางด้านทีมงานของเดอะพีคอกแล้วเจ้าเหนือแม่ขมินครับฝากให้เจ้าตีในการทัศน์วันนี้ของด้านทีมงานของเดอะพีคอกนำอยู่2-0นาทีสุดท้ายออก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  มาแล้วจ้า
เอาตอนนี้ก็เป็นทีสุดท้ายโผล่ออกมาแล้วแล้วเปิดยาวๆไม่ผ่านมือผู้รักษาตัวนี้ครับรับสบายแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะได้จะดูเจษฎาไอ้ดูแตะออกขวาแตะออกขวาดูเสียบอลที่แล้วดูไป โยกมาเข้าในบิดหนีโอ้โหนี่ครับแต่หลอกสองหลอกสามย้อนกลับมาไปขยับมาทางขวาตอนนี้ก็ไปที่ผู้ใหญ่เอ็มเอ็กตุ่มตามแล้วได้บอลใส่ขวาเนี่ยรับสบายเลยนี่ครับผู้สาตูครับ
ได้
ให้มาลูกนี้ยังไงดีไหลมาทางขวามาที่หน้าเขาจะเดินไปกำมินแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันกันเป็นช่วงเวลาแรกพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อในช่วงหลังครับ
ไอเราก็เดินเข้าไปข้างในโอ้โหนอนกันกลิ้งนอนกันกลิ้ง โอ้โห นอนกันกลิ้งเลย
นี่ที่เห็นว่าให้สัญญาณมือไวเลยปกติมีกระยักไวไงเวลาเป่าเนี่ยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะบางหนุ่มนะ
กรรมการเนี่ยเหมือนพวกลิเกเนี่ยมาด้วยกันแท้ๆแทงกันเอง
มาด้วยกันนะเงินเพื่อนกันกินกันสนุกเสมอ
เอาก็ ลุยกันต่อนะครับเครื่องเสียงเปิดได้ปกตินะตอนนี้ครับคุณทองเราได้เริ่มการแข่งขันกันแล้วนะตอนนี้ครับเครื่องเสียงครับขอร่วมมือด้วยครับขอบคุณครับเครื่องเสียงครับไปต่อตรงนี้ครับกับทางขวาไหลมาแล้วก็ปิดลูกนี้ย้อนกลับมาทางหลังสุดตัวนี้ก็ผู้ใหญ่เอ็ม ได้บอลออกขวามาแล้วแล้วตอนนี้จับแล้วแปรแล้วยกข้ามมาสวยๆแล้วตอนนี้หา
โอ้ ยังอยู่ ครับเกตลงมาจังหวะนี้ครับพนักงานของ THE PEACOK นี่ครับทางด้านเจ้าเหนือไหลมาจังหวะนี้ยกมาแล้วยังไงนะครับพลังพลลูกนี้มายังไม่ผ่านจะใบครับทางผู้รักษาประตูนักทีมงานของ ผู้ใหญ่เอ็มครับเอ็กตูมตา นี่แต่จะเฟิร์สโบล่าวันนั้นทีมงานของ THE PEACOK ครับเดอะเฟิร์สโบล่าแล้วแทงมาจังหวะนี้เอาละครับพลิกบิดไปพลิกบิดมาวันนั้นทีมงานของ THE PEACOK THE PEACOK ไหลมาแล้วเฟิร์สโบล่าเปิดโบล่าไอ้หนุ่มสายแมนจากนนทบุรีไหลมาจังหวะนี้ครับพลังพลใส่ขวาหลุดออกลับไป
เอาละครับมาเลยกันต่อที่ทางด้านของผู้รักษาประตูนะครับทางด้านของผู้ใหญ่เอ็มเอ็กซ์ตูมตามแล้วก็ตอนนี้ก็โย ยาวๆจับบอลได้ดีตอนนี้ก็เล่นไหลเข้ามาแล้วเข้าทางบอลมูล่าโอ้โหลูกนี้มันออกเสียแล้วแต่มาทางขวาจับมาตรงสองยกโอ้โห ยังอยู่
ยังอยู่
กลับมาตอนนี้ก็แล้วก็เข้าทางทางด้านของนี่นะครับผู้ใหญ่เอ็มแล้วก็จ้า
ขอโทษขออภัยขอบน้ำใจ thank you รับ gift voucher ไป
ใบเหลืองหนึ่งใบนะสำหรับทางฝั่งของ THE PEACOK เอาไปทางด้านของจักรพลังพลนะหมายเลข44นะครับ
ดูครับฟรีคิกจังหวะนี้ของนักทีมงานของผู้ใหญ่เอ็มเอ็กซ์ตูมตามครับ และโดยทางด้านเจ้าเอสครับจะมีลูกสูตรลูกทีเด็ดจะเอาประตูไล่ตีไข่แตกได้หรือไม่ได้มาดูครับจังหวะฟรีคิกลูกนี้ครับรอผู้ตัดสินปล่อยสัญญา ถ่ายเอกสาร
ให้เอกสาร เล็กรีบนะ
ไม่เอาทำไม
เอาตอนนี้ก็ยกข้ามมาผู้ใหญ่เอ็มจับบอลตอนนี้ครับผู้สินก็ให้เป็นลูกที่กินแล้วทางด้านของ THE PEACOCK ครับตอนนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันต่อได้บอลมาที่เฟิร์สฟอร์มูล่า ตอนนี้ครับเล่นสั้นๆมาที่ตะกักพลังพลเปิดยาวๆแล้วตอนนี้คว้าสบายเล่นได้ตอนนี้โยนมาผู้ใหญ่เอ็มได้บอลปิดแล้วย้อนคืนกลับมาที่เซนเตอร์แบ็กตั้งกันใหม่ขยับมาที่บอล14แล้วนี่ครับได้บอลย้อนกลับมาตอนนี้ลั่นแล้วก็ยังแก้ไขได้ตอนนี้ครับเอามาใหม่ได้บอลเคาะ1-2กันอยู่ดึงจังหวะรอดึงจังหวะตีคืนตอนนี้ก็แปนให้มาที่หมายเลข6ตอนนี้มาซ้ายย้อนกลับมาตอนนี้ก็แม่มีธนาของ THE PEACOCK เนี่ยยังตามไม่ขาดสายเดินตามตลอดเลยเนี่ยผู้นี้มันเฟกแล้วแทงเสาสองก็จะดึงตัดได้ตอนนี้ก็ตัดบอลออกข้างไป
ก็จะเป็นลูกที่กินทางด้านกับซ้ายก็ได้ทีมงานของผู้ใหญ่ MX ตุ้มตามอยู่ที่ทางด้านเจกยอมให้ F ใส่ซ้ายจังหวะนี้จะบาใส่แล้วก็ยังอยู่ ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้แล้วก็หลุดออกหลังไป
เอาแล้วมาดูกันต่อครับที่ลูก corner นะตอนนี้ครับทางด้านของผู้ใหญ่เอ็มเอ็กซ์ตุ้มตามนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะตีไข่แตกได้สำเร็จหรือไม่
มาจากด้านผู้ใหญ่เอ็กซ์ตุ้มตามพลิกมาพลิกมาบิดไปชิงจุยชิกระดุยชิกระดุยจังหวะนี้เจ้าของบอลอยู่อะไรพลิกบิดมาจังหวะนี้ปั๊มมาตรงนั้นทีมงานของ THE PEACOCK สายมาจังหวะนี้ก็เสียบอลให้ทีมงานของผู้ใหญ่เอ็มเอ็กซ์ตุ้มตามแล้วก็บอลอยู่ที่ทางด้านเจ้าเอสพลิกมาจังหวะนี้แล้วก็เสียบอลมายังไงแล้วจังหวะสองย้อนขึ้นกลับมาให้ทางด้านเจ้าบาสแล้วมาเจ้าบาสมองหาเพื่อนแล้วไม่มีใครเปลี่ยนจังหวะนี้เจ้าบาสแล้วก็จบทิ้งมาเจ้าเอสเก็บบอลมาได้ของด้านทีมงานของผู้ใหญ่เอ็มเอ็กซ์ตุ้มตาม ครับไปเลยที่ทางด้าน THE PEACOCK ครับมาจังหวะนี้ครับด้าน THE PEACOCK ไหลมาให้เดินด้วยกักพลังพลกักพลังพลทางด้าน THE PEACOCK นำอยู่ที่2-0แล้วไหลมาไปแล้วจ้าโอเวอร์แลปเติมมาจังหวะนี้หักมาจังหวะนี้แล้วก็โดนดักมาได้แล้วก็ปั๊มมาจังหวะนี้ทางด้าน THE PEACOCK ครับ ทางด้าน THE PEACOCK ครับตีบอลย้อนขึ้นมาให้ทางด้านเฟิร์สฟอร์มูล่า
เอาตอนนี้ครับมาที่กับเฟิร์สฟอร์มูล่าที่ที่เด็กจันทรงพยายามมาช้าตอนนี้เหลือแม่คามินแม่คามินไปชิปหายแล้วแม่คามินจากงานฮับท่า
ยังอยู่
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 ของแล้วก็พักสักครู่เดียว
พักสักครู่ครับเป็นการของด้านนอกก็ด้านทีมงานของ ผู้ใหญ่ MX ตุ้มตาม โอ้ย TP7 กันแน่นนะ TP7 นะ พลังพล พลังพลพวกบางบุตร พลังพลพวกบางบุตร นะฮะพลังพลเนี่ยไอ้สกีมสายโจรพวก เตรียมตัวได้เลยครับสำหรับพี่คุณไปยามิอุ่นครับกับด้านทีมงานของน้องโอโซนเอ็กซ์รวมเพื่อนนะมารับไปส่งรายชื่อด้วยครับทางด้านน้องโอโซนครับ
นี่ก็ดี พวกบางบุญก็ดีพวกวัดนี่ก็ดีพวก ไอ้นี่ถ้ามาครบก็ดี ผ่านหลายตัว
เอาตอนนี้ครับกลับมาทางด้านขวานี่ก็จับบอลกลับมาที่ทางด้านของผู้ใหญ่เอ็มเอ็กซ์ตูมตามเสียบอลตอนนี้ก็กลับมาแก้ไขได้แล้วแทงซ้ายให้มาตอนนี้ก็ย้อนคืนกลับมาที่พ่อโมบูล่าให้มาย้อนกลับมาที่ตีมัทพงศ์เล่นต่อจะตี มาที่จะตีนะมาทางขวาเล่นได้เอาแล้วตอนนี้ขยับมาแล้วก็ป้า โดนตัดจังหวะนี้ก็ผู้สินให้ฟาวทันทีก็เป็นลูกฟรีคิกครับได้ลุ้นได้เสียวแน่นอนทางด้านของเดอะพีคอก
ครับน้องโอโซนครับมารับไปส่งรายชื่อด้วยครับน้องโอโซน นะมารับไปส่งรายชื่อด้วยครับน้องโอโซนครับ ครับเป็นจังหวะฟรีคิกครับโทด้านดีมาของเดอะพีคอกเล่นโดยธนจตีใส่ขวาเพียงตกตัวธนจใบอ้าวเฮ้ยจังหวะนี้แม่มีการกระแทกกันจังหวะนี้ขอโทษขออภัยกันไปขอบคุณมากแต่นั่นเป็นลูกฟรีคิกของด้านดีมาของผู้ใหญ่เอ็มครับเอ็กตูมตาม เล่นมาจังหวะนี้ครับด้านที่มาของผู้ใหญ่เอ็มครับ ของวันที่อยู่ที่ผู้ใหญ่เอ็มเอ็กตูมตามความมาจังหวะนี้พลิกจะบิดไปดูครับยังของวันที่อยู่ด้านที่มาของผู้ใหญ่เอ็มและเปิดทิ้งยาวมาตรงนี้ไปผ่านทางสัมตูด้านที่มาของเดอะพีคอกโยกตัดมาได้สวยและแทงมาจังหวะนี้เก็บบอลลงได้มาด้านที่มาของเดอะพีคอกเดอะพีคอกจะพลิกจะบิดจะไปลูกนี้แล้วก็ยังไงจะชิงมาได้นะผู้ใหญ่เอ็มเอ็กตูมตาม
เอาแล้วก็มาดูกันต่อที่ลูกคิกอินโดนีเซียกันทางของเดอะพีคอกกันตอนนี้ครับแต่ต้องถอยให้ได้ระยะไม่กันส่วนทางด้านของ ผู้ใหญ่เอ็มแล้วยกมาไม่ถึงโฟมูล่าแล้วตอนนี้สวนกลับมาหลุยต่อโยกมาตอนนี้ไม่ผ่านเอาไว้จิ้มได้นี่ขยับกลับมาแล้วแต่ออกขวาไม่มีใครแฉลงแล้วตอนนี้ก็ต้องออกหลังไป
กันได้เป็นลูกคันเดอร์ไปก็ได้ที่มาของเดอะพีคอกครับ ในคู่ต่อไปครับเตรียมตัวชมได้เลยครับสมหวังซาวครับมาในนามของทางด้านยามิอุ่น พบกับทางด้านทีมงานของน้องโอโซนครับเอ็กรวมเพื่อนนะน้องโอโซนเอ็กรวมเพื่อนครับมารับไปส่งรายชื่อด้วยนะครับ มารับไปส่งรายชื่อด้วยครับน้องโอโซนเอ็กรวมเพื่อนไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะได้ยินเสียงนี้แล้วนะมารับไปส่งรายชื่อด้วยนะครับ
เอาตอนนี้กลับมาครับอยู่ที่จะไปอนุทร ให้มาที่เฟอร์มูล่าแต่ช้างเดียวตีขยับดึงออกมาที่ฟอร์มูล่าเอาเลยฟอร์มูล่าเห็นความดีครับมาที่นรก
มีไม้อันเดียว
แล้วไปมาแล้วออกไปครับบอลเริ่มจาก
ว่า ในไลฟ์สดเขาบอกไม่มีเสียง คือไมค์มันอยู่นี่
ไม้มันอยู่นี่ เอาครับจังหวะนี้ครับเก็บมาได้อยู่ด้านทีมงานของแม่ ผู้ใหญ่เอ็มเอ็กซ์ตามครับ คิกอินเข้ามาครับด้านทีมงานของ เดอะพีค็อกเฟิร์สฟูมิล่าไหลมาเจ้าตีเอาละพาบอลขึ้นไปให้ดันไม้ปณิธรแล้วจังหวะนี้จะปิดไปวันแรกทีมงานของเดอะพีค็อกยอมให้เดอะเฟิร์สฟอร์มูล่าเดอะเฟิร์สฟอร์มูล่าก็จะไปเยอะขึ้นไปวันนั้นเดอะพีค็อกครับจะนำยิง2-0ไหลมาตรงนี้จะตีให้ดันจะไปปณิธรลูกนี้ก็หลุดออกข้างสนามไป
เอาแล้วตอนนี้กับเวลาที่เหลืออยู่ในช่วงเวลาครับเพียง2 นาทีเท่านั้นนะครับตอนนี้ กับสกอร์ที่ทางด้านของเดอะพีค็อกนำสกอร์2-0นะครับแล้วตอนนี้เปิดยาวมา
ไม่มันอันเดียวไง
แล้วก็เป็นการของนอกนะครับพักสักครู่เดียว คู่ต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับคู่ต่อไปยามีวุฒิและน้องโอโซนะครับคู่ต่อไปก็พร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ
เพจนี้ครับพี่ เผื่อจะเปิดเล่นกันในไลฟ์สดของเพจนี้
โอเคครับโอเคครับ โอเคครับ จำได้แล้ว
เผื่อจะเล่นกันในไลฟ์
ได้ครับ
เน็ตผมหมดลืมเติม ใช่ จังหวะนี้ครับเก็บบอลได้อยู่ทางด้านทีมงานของ เดอะพีค็อกทางด้านเจ้าตีย้ำมาจังหวะนี้ไม่ผ่านติดทางด้านเจ้าเอสมาด้านทีมงานของเอ็มให้ทางด้านนี่ฮะทางด้านเจ้าเอสใส่สายตรงนี้ก็เบาไปหน่อยนะตรงตัว มาจังหวะนี้ไปมาดิทอนอย่างนี้แล้วมงสกัดที่ออกข้างสนามไป ไหลมาจังหวะนี้แล้วจะไปมาดิทอนนี้แล้วจะข้ามไปให้ขึ้นอีกแล้วเล่นงานของเดอะพีค็อกครับ เกมเดินมาในวันนี้ครับท่านทีมงานของ
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปที่เรียบร้อยนะครับจบเกมในทางด้านของทีมห้องชนะทางของ ผู้ใหญ่เอ็กตูมตามในการที่สกอร์2-0